โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับเอ็กคอร์ดไม่ใช่นะครับ ตัวปลอมชัวร์ครับก็วันนี้นะพบกับ Skywars part ที่ 9 แล้วนะครับ EP ที่ 9 part ที่ 9 ตอนที่ 9เอาสัก9ฮิลเลอร์ <laughs> นี่ทำไมมี2คนวะ เฮ้ย ไม่แน่ว่าเขาอาจจะใช้วิชาสลับร่างนะฮะ นั่นก็เรื่องของเขานะฮะอันนี้คำว่า skin คุ้นๆนะวันนี้เรามาเล่นดีกว่านะเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวเนาะ ก็ part ที่8นะครับผมเพิ่งลงไปนี่แหละตอนที่ผมเล่นเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาคอมเมนต์มา ถ้าผู้ชมคอมเมนต์มาว่ายังไงนะแต่ว่าเราจะไปเริ่มกัน part ที่10นะฮะจากที่คอมเมนต์ใน part ที่8นะคอมเมนต์อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดู part ที่8นะโอเคก่อน มันไม่ช้าวะผมไม่ได้เลือกครับนะครับให้พิมพ์ตามนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกมานะครับ นี่ไงสำหรับคนที่มันเป็นบั๊กนี่นะ โอเค ดึกนะครับผมก็เมื่อกี้ผมก็จะไปเล่น Hunger Game นะครับก็แต่คนมี2คน <laughs> อันนั้นก็ชิบหายนะก็เลยมาเล่น Skywars นะ Skywars เป็นคนมี31คน ก็เยอะอยู่นะครับตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนละ อังเคิลภัควัต หรือเปล่ากูอ่านผิดหรือเปล่า คุณนะครับชื่อนี้ <laughs> เหมือนเคยดูทุกวัน เหมือนจะตัวปลอมนะ ใจเย็นดิ เฮ้ยมันตายแล้วนั่นน่ะ ไปแล้วอ้าว ปัก แหลกชิบหาย ตาย ตายไปแล้วจบไปหนึ่ง ตัวเนียน พิว พิว มองเท่งหมายถึงอะไร <laughs> มองเท่งคืออะไร คือตายแหละครับ พูดไง เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ยังไม่ตายเล่นเหลือหนึ่ง ปั๊ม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 ตุ้มตาย ควายไม่แดกกูหรอก ปั๊ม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  นี่อย่างชิวเคยเล่นปะ เคยเล่นปะเดี๋ยวหาของแป๊บ เดี๋ยววะอยู่ข้างบน ตอนนี้ก็1-1นะครับไม่น่าจะ อะไรซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนเราหาของก่อน มันกระตุกนะช่วงนี้เป็นเพราะเซิร์ฟหรือว่าเป็นเพราะตัวเกมผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟมันกระตุกเนาะ เล่นก็ไม่ค่อยลื่นนะครับหรือว่าเป็นเพราะผมไม่รู้นะครับ แล้วเน็ตบ้านผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่กูเปิดไมค์หรือยังน่าจะเปิดแล้วนะครับ เมื่อกี้ปิดไมค์ไงเดี๋ยวก็เฟลตอนนั้นอีก นะฮะมันจะ น้องคนนี้จะ AFK ไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่เนี่ยเราขอเก็บของก่อน แดกไป ตอนนี้เกาะเต็มแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรให้เขา เล่นมาก่อน แล้วก็ไม่ทำอะไรเขานะ เขาไม่ทำอะไรเราเราก็ไม่ทำอะไรเขานะครับ เราแค่ขอสกิดเล็กน้อยนะฮะปิ้ว เอาแม่งข้าม เครียดเลย แป๊ว อ้าวไม่โดน ก่อนหามุมดีๆ <laughs> หามุมดีๆเดี๋ยวตกอีก เฮ้ยจุ๊บ โอเคเยี่ยมเลยจอร์จ ซาร่าโอเมก้าแป๊วแป๊ว ชิวๆตัวนี้ อ้าวมีปิดมีโปงมีปิด อย่าลืมเหลือเท่าไหร่วะขี้โกงนะ <laughs> อย่ามาดูโอ้โห15ไม่ยังโอ้ยไม่ยังโดนครับ น้องพี่มัน พี่ไม่กลัวน้องหรอกน้องพี่นี่เซตอย่างเต็มอ่ะ มันใจเย็นนะมันธนูนั่นน่ะมันไม่ใช่ของเด็กเล่นนะนั่นน่ะ บอกแล้ว ก่อนกูหาบล็อกก่อน ต่อบล็อกก่อน ปิดก่อนเดี๋ยวตก อ่ะโอเคแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็โดนหัวมึงละหยอดหยอดหยอด เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตกครับตกครับเอามีบังอีกไอชิบหาย ทุบทำไมวะ ไม่เนียนครับไอ้กดตีนชิบหาย <laughs> มาแล้วมาแล้ว บาเลีย รู้จักปะบาเลียศักดิ์สิทธิ์เบเตอร์ฟอร์ดอ่ะ การยูกิหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ก่อนกูหามุมลงดีๆก่อน ใจเย็นน้องพี่ไม่สู้แล้วทำไมเริ่มเหลือ20อ่ะ อุ้ยไปตรงกลางดีกว่ารู้สึกของยังเราจะไม่เหลือแล้ว แตกแป๊บ อะอะไรวะบล็อกมาจากไหนเนี่ย ไอคลิปจะสั้นไหมนะครับเราจะไม่รีบเร่งที่ในการเล่นนะครับ นี่ครับนี่คือหลุมปัญหานะครับแม่งมาทีไรตกอีกทีนะครับในแมปนี้นะ มาแล้วอุ้ยเจอ เฮ้ยนมาจิกิจิกูจิกจิกตะปะตะปะปะปะตะปะปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีธนูไม่มีธนูไม่มีธนู ไม่มีธนูไม่มีธนูไม่มีธนูชิบหายตายแล้ว อ้าวชนะเบย มาเล่นอีกครั้งหนึ่งดีกว่าจบไวเกิน แม่งกูกากหรือว่ากูเทพเกินเอ้ยแม่งพวกเขากากหรือว่าผมเทพเกินครับ น่าจะทั้งสองนะนี่ชมตัวเอง <laughs> ตอนตายนี่แม่ง <laughs> นั่งเงียบนะ ตอนชนะนี่โอ้ขี้โม้ดีเนี่ย ทำไมมันมีสองคนวะ ไอ้สองคนในสี่คนนะครับสี่คนก็ได้นะฮะเริ่มได้หมดนะฮะ สองคนก็เล่นได้นะครับรู้สึกว่าจะคนไม่มีละคนเริ่มน้อยละมันจะมีหลายแมปไง เอ้ไม่ใช่หลายแมปไงคนอื่นก็น่าจะไปเล่นแมปอื่นนะครับ8คนละกูต้องเริ่ม25วิใหม่ว่าละ อ่ะไม่เป็นไร ครับแล้วก็น้องถามคนอันนี้ผมน้องหลายคนถามมานะอันนี้ผมพูดไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลืมว่าพี่ครับพี่เล่น Ultra Hardcore Thailand หรือเปล่าครับน้องเห็นพี่เล่นไหมครับ <laughs> พี่ไม่ได้เล่นนะครับ บอกไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าถามเองนะ นะครับอังเคิลพักวัตนะครับ หรือเปล่าวะกูอ่านผิดหรือเปล่าวะไม่น่าจะใช่เนาะ เริ่มแล้วนะครับโอเค อุ้ยกระตุกนี่ครับมันคือเซิร์ฟกระตุกนะครับ หรือว่ากูกระตุกวะ เดี๋ยวแอดมินด่าเซิร์ฟกูไม่ได้กระตุกนี่ชิบหายเนี่ย ก่อนเราหาคนก่อน ปะดัมปัมปาปะดัมปัมปาปะดัมปัมปาเฮ้ยไปไหนวะ มึงจะ รีบไปกลางทำไมนะครับ กล่องมึงเอาหรือยังนั่นน่ะ อุ้ยเกือบตก กล่องก็ยังไม่เอาหมดเลย แต่เอาไปหมดแล้วนะครับ เหลือที่วาร์ปอันเดียวนะครับ จะไปให้แม่นที่สุดนะครับเราไปตรงกลางดีกว่า เรียบร้อยนะครับคิวไปหนึ่งนะแต่กูไม่ได้คิวนะมันคิวตัวเองนะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาอยู่ตรงกลางละของมันจะดีนะแต่ว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ ก็น่าจะดีนะ มาแล้วฮะ เฮ้ยชิบหายมันทีชิบหายแล้วชิบหายแล้วแต่กูยังไม่ตาย อะไรวะ โอเคเยี่ยม ติดรูให้นะครับ หรือเปล่าหรือมันเทลาวาลงมา อันนั้นผมก็ไม่รู้นะแต่รีบกวยของก่อนนะครับ ติดแล้ววะ มันมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นกูขอของอันนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุดก่อนอุดก่อน เฮ้ยทำไมเอาไม่ได้วะติดบล็อกนี้อีกชิบหาย ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยไม่ติดเยอะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กดชิปกดชิปนะฮะจะได้ไม่เห็นชื่อนะครับ หรือเปล่านะมันน่าจะช่วยได้นะกูทำไมไม่ตีกล่องแล้วเก็บของข้างในวะ กูก็โง่เนาะมัน obsidian นี่หว่า ไอ้ยี่ของไม่มี แม่งหลอกควายหรือเปล่าวะ ทีครับ กล่องหลอกควายแน่นอนครับแสดงว่าผมต้องเป็นควายใช่หรือเปล่า รู้สึกว่ามันก็อยู่ข้างบนนะครับอาชิบหายละ ผมจะไปไงเนี่ยมีสองคนนะครับ ว่ามันต่อบล็อกไปข้างล่างดีกว่า จะต่อไงวะกูก็ตกแน่นอนครับ <laughs> กูก็ตกแน่นอน อย่าประมาทในฝีมือตัวเองนี่ เป็นตัวคุณได้กล่าวไว้นะ การใจเย็นนะฟอร์เม พ่อจ๋าแม่จ๋าแป๊บหนึ่งกูตุดกูอุดก่อน เพี้ยนละ ชิปไปนะครับ ชิปไว้พ่อสอนไว้เอาไม่ใช่ เราจะไปพร้อมกับอะไรดี ทีนทีไม่น่าใช่ ก่อน กูรู้ กูได้ยินเสียงมึงกินแอปเปิล กูจะข้ามไปฝั่งนู้นดีไหม ไม่น่าจะดีเนาะ กูขึ้นดีกว่า กดชิปแล้วกูขึ้นดีกว่า กูมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วแต่ทำไมกูจะตก ไอ้ควาย ไอ้ควายเดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะ ไอ้ควายกูไม่ให้มึงขึ้นมาครับอุดน้ำก่อน แต่วะ แม่งควายหรือเปล่าครับ อ้าวแม่งเอนชานของเฉย แม่งเอนชานของครับ ลบหลู่ผมกันไปละ เอ๋งเอ๋งเอ๋งอ้าว นั่นมันมาครับเอ๋งเอ๋งนั่นน่ะ ทำไมผมตีบล็อกไม่ได้วะมันกระตุกหรือว่าผมกระตุกเองวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ part นี้รู้สึกว่าจะ เอามาทำไมมันขวางเกะกะขวางทางเดินของคนชาวบ้านเขา บางทีมันก็ไม่รกนะ บางทีมันก็อุดแล้วนะ ไปดีไหมครับไม่น่าจะไปเนาะ เฮ้ยจุ๊บ ไปไงดีวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นก่อน กูเอามึงลงไงดีครับ มีของอะไรในนี้ไหม ขอบล็อกนี้ก็ได้ อ่ะเล่นเหมือนนะครับ Survivor Game เนี่ย เล่นชิวๆนะไม่ต้องเครียดนะครับ พอ ต้องเอาเยอะ เอนชานของซะโหดเลยแล้วกูจะเอาอะไรไปตีมึงครับ โอ้ diamond อีกเจอ diamond อีกเจอ obsidian อีกชิบหาย ขอให้พี่เดินทางสะดวกเถอะน้อง เอากระตุกอีก กระตุกอีกกระตุกอีกกระตุกอีกมีไหนวะ โอ้ วะ กูว่าตานี้กูแพ้แน่นอนครับ อ้าวชิบหายตายเฉย เรียบร้อยคิวเฉย ชนะเบยเอาอีกรอบเอาอีกรอบมันดี อ่ะ3 รอบพอ น้องอย่าดูอย่าดูอย่าแช่งพี่เก่งเกินไง ใช่ปะล่ะน่าจะใช่นะ โอเคกูไม่ได้อีกละกด การเดียนมันได้แล้ววะยศการเดียนเนี่ยเอาเดี๋ยวก่อนกูไม่เอาละ อ่ะน้องอย่าเพิ่งมาตีพี่นะบางทีพี่ก็ ไม่ได้เก่งเกินขนาดนั้นนะครับ บางทีพี่ก็โอ้โหปิวคาหน้าคาตานะ น้อง ตกหรือเปล่า ตกหรือเปล่าอ้วอ้วเอือปิวอ้าวแม่งปิวหาย อ้าวชิบหายน้อง น้องใจเย็นดิ บางทีพี่ก็จะฆ่าน้องนะน้องไปไหนวะ จะรีบไปไหนวะ ธนูขอธนูหน่อย บางทีน้องก็จะตายนั่นจะเพิ่งไปนะน้อง น้องตายพอดีน้อง บางทีมันก็ไม่มีของอะไรแล้วเลยครับแล้วกูจะวาร์ปยังไงนั่น กูแพ้แน่นอนครับ แม่งทีมด้วยครับ เอาละครับ คนเทพนะครับคนเทพมหาปลัยนะแม่งขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับแม่งควายนะ หรือว่ามึงเทพเลยครับ อาจึง อาจึง เอาไม่โดน ทำไมไม่โดนวะ มันน่าจะโดนดิ ไม่โดนนะครับ เสียดายชิบหาย ก่อนนะก่อนนะ ใจเย็นเดี๋ยวมาเว้ย กูจะเอาคนเทพมาปะไลไงถ้าอยู่ใกล้นี้แม่งไม่รอดครับ อันนี้ก็เทพละ ก่อนผมมีนโพครับ จะส่งสัญญาณว่า ทีมนะครับทีมนะครับนี่แต่สุดท้ายแม่งก็ตีกูนะฮะ ก่อน ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วมานี่ อย่านะครับ ใจเย็นนะครับผมก็ไม่สู้คนนะครับ บางที ผมก็ไม่สู้คนนะครับ ใจเย็นนะฮะใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮะใจเย็น เอ็นโพเอ็นโพเอ็นโพ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูได้ละ ขึ้นอยู่ข้างบนน่าจะโดนอยู่มั้ง มาใกล้ๆนิดนึง ไม่โดนครับ โดนครับโอ้โหควายเอาไม่ตาย วิ่งหนีครับ อะไรอีกคนไปไหนวะ ไอ้คนที่อยู่นี้ไปไหนวะ อู้ ลงน้ำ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 น้ำ อุ้ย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  เออตาย <laughs> แม่งตายครับ แม่งกูมีอาหารอยู่ไอ้เหี้ยนี่มันตกลงมาได้ไงวะเอาไม่ ตายไปเกินไอ้รอบไอ้คลิปจะยาวนะแพ้หนึ่งรอบ แพ้เฉยนะฮะ เดี๋ยวผมว่าดูก่อนยศการเดียนมันได้แล้ววะเอาดูไม่ได้อีกชิบหาย อะไร แบบนี้เป็นแมปที่ เข้าไปฆ่ากันยากพอสมควรนะครับ แมปทึบนะเนาะ จุกครับ ประทานโทษด้วยนะครับ <coughs> ให้อุดข้างหน้านะครับอันนี้เป็นทริคด้วยนะ <laughs> อุดข้างหน้าอุดทำไม กลัวไง <laughs> ไม่มีอะไรหรอกกลัว ก็ ดูนะละแวกข้างนะ ใครที่ไม่ใส่ชุดบ้างนะครับเราก็บวกเลยนะแต่ว่า ใจเย็นก่อนบวกนะครับ มันอาจจะมียศอะไรเงี้ย ขวานมาด้วยนะ แล้วก็ไปเอนเดอร์พงไปไม่ใช่เอนเดอร์โพนะ ไปแล้วนะอ้าวขึ้นมาได้ไงผมก็งงนะครับ บางทีก็ยิงเอานะครับเอาไม่โดนอีกครับ ไม่โดนอีกครับ วิ่งหนีครับ วิ่งหนีวิ่งตามนะครับ อีแย่จังแย่จังเอาชิบหาย แอบใครอะครับน้อง แค่นี้นะครับน้องก็โอ้โหซูเปอร์แมน หน้าไปจุง ไม่ใช่ชุดแล้วครับ เฮ้ยใจเย็นนะมาแล้ว ไอ้ควายไม่แดกหรอกครับอ้าวชิบหายแม่งตีได้นะครับ เอาแม่งยิงครับโดนยิงเอาแม่งโดนโอ้ชิบหายยาครับ ยาฮูนะฮะยาฮู มันต้องรีบขึ้นนะครับ แม่งยานี่สุดยอดนะครับต้องหานมให้ได้นะครับแต่ไม่มีนมครับ นมคนแคสได้ไหมครับไม่ได้มันน่าจะได้เนาะ เอาชิบหายแล้วฮะ ดูก่อน ชิบหายแล้วมันเยอะเกินนะครับไอสัตว์ อ้าวแม่งตายได้ไงวะ <laughs> อ้าวตับตายเลยเอาครับก็วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับก็ อ่ะมาอ่านให้ดูแล้วนะครับ โอเคใครวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนจะรู้จักนะครับแต่ผมก็ไม่รู้จักนะครับโอเคครับ ก็นี่ขอตัวลาแค่นี้นะครับก็เจอในคลิปหน้านะครับไปคลิปไรนะครับก็เราดูนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย